สวัสดีครับเฮียเมธบอเจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ ไม่ติดตามกันต่อไปนะครับว่ามุมไหนของศูนย์ล้อที่ทำให้รถไหลซ้ายหรือดึงซ้าย ไหลขวาหรือดึงขวาซึ่งมุมนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอาการไหลซ้ายหรือไหลขวา แต่มันควรจะเกี่ยวข้องกับอาการพวงมาลัยเอียงหรือไม่เอียงตรงหรือไม่ตรง มันก็คือมุม Toe นั่นเอง มุม Toe ก็คือมุมบังคับพวงมาลัยถ้าเราประกบฝ่ามือเข้าหากันแล้วแยกออกให้ขนานกันก็คือล้อซ้ายล้อขวาให้ขนานกันเนี่ย โดยปกติพวงมาลัยควรจะตรง แต่สมมุติถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาดของศูนย์ล้อขึ้นมาเกี่ยวกับมุมพวงมาลัยหรือมุม Toe ก็คือ มุมข้างซ้ายเนี่ยนะฮะติดลบมุมข้างขวาเป็นบวกแต่ด้วยสรีระของพวงมาลัยเนี่ยมันสามารถขยับได้ใช่ไหมฮะ พอเราขับขยับขับรถไปเนี่ยแรงเสียดทานของหน้ายางกับตัวถนนเนี่ยมันก็จะ adjust มาทำให้ล้อมันมาคืนตรง ดังนั้นถ้าเกิดล้ออยู่ในลักษณะนี้นะครับพอเราตัด พอล้อเฉลี่ยมุม Toe กันมาเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยเราก็จะเอียงขวา แต่ถ้าล้ออยู่ในลักษณะนี้ก็คือล้อหน้าขวา เป็นลบล้อหน้าซ้ายเป็นบวก พอมีการสัมผัสถนนขยับ adjust มาให้ตัวล้อตั้งตรง พวงมาลัยก็จะเอียงซ้ายแต่ลองจินตนาการดูตามผมนะครับถ้ามุม Toe นี้ไปอยู่ล้อหลัง นะฮะไปอยู่ล้อข้างหลังล้อข้างหลังไม่มีพวงมาลัยในการที่ขยับได้ มันถูก fix ไว้ด้วยคานด้วย arm ด้วย beam ด้วยปีกนกอิสระแล้วแต่เทคโนโลยีของรถแต่ละคันซึ่งมีรถหลายๆรุ่นที่สามารถตั้งศูนย์หลังได้ นะครับขาผมเหมือนเดิม นะฮะก็คือ เป็นล้อหลังล้อซ้ายล้อขวา ถ้ามุม Toe ข้างซ้ายนะครับติดลบ มุม Toe ข้างขวาเป็นบวกเห็นไหมฮะล้อมันจะอยู่แบบนี้ล้อจะอยู่แบบนี้เห็นไหมฮะแล้วการหมุนมันก็จะวิ่งไปข้างหน้าแบบนี้ นะฮะอันนี้คือล้อหลังนะตัวผมหันตรงแต่ล้ออยู่อย่างนี้เห็นไหมฮะ ตูดมันก็จะไปนี่ฮะนะฮะตูดมันก็จะไปขวาไอ้โทษทีตูดมันก็จะไปซ้าย พอตูดมันไปซ้ายเป็นไงครับเราขับบังคับพวงมาลัยอยู่ขับอยู่อย่างนี้ หน้าเราก็ไปขวาเห็นไหมเราก็ต้องฝืนเอาไว้อย่างนี้พวงมาลัยก็อาจจะตกซ้ายเล็กน้อย ในขณะเดียวกันครับยืนตรงแยกออกมาให้มันเท่ากันก่อน ถ้ามุม Toe ข้างขวาติดลบ มุม Toe ข้างซ้ายเป็นบวก เห็นไหมฮะแล้วตัวเราอยู่ แล้วพวงมาลัยเราขับอยู่อย่างนี้ตรงๆเห็นไหมครับ ล้อหลังก็จะพาไปไหนฮะไปขวา หน้าก็จะไปซ้ายเห็นไหมฮะหลังไปขวามันก็พาหน้าไปซ้าย นะครับ มุม Toe เมื่อไปอยู่ข้างหลังแล้วจึงมีผลทำให้รถไหลซ้ายหรือดึงขวาได้เพราะโดยปกติค่าการตั้งศูนย์ของล้อหลังเนี่ยจากขนานกันเนี่ยก็เหมือนล้อหน้าฮะปิดนิดเดียวพอ หรือจะเปิดนิดนึงก็ได้ครับแต่ การปิดและการเปิด จะต้องอยู่ในค่าที่เท่ากัน เพื่อไม่ให้มันพาตูดไปซ้าย หรือพาตูดไปขวา แล้วหน้าก็จะไปฝั่งตรงข้าม อันนี้มันก็คล้ายๆกับตอนเราเรียนขับรถกันใหม่ๆครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วเราถอยเข้าเกียร์ถอยแล้วเราจะถอยตูดไปทางไหน ก็คล้ายๆกันครับนะฮะ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ทำมาเป็นซีรีส์ to be continue มาเนี่ยฮะก็เกี่ยวกับศูนย์ล้อว่ามุมไหน ที่ทำให้ รถไหลซ้ายดึงซ้ายรถไหลขวาดึงขวาบ้าง เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็น caster camber หรือมุม toe มีส่วนเกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพในการขับขี่รถของเรา นะครับ หวังว่าคลิปเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม นะครับ กับแฟนเพจของเฮียเมธว.เจริญการยางลำลูกกาคลองสอง มีอะไรดีๆ เดี๋ยวเฮียเมธมาทำให้ใหม่ มาทำให้ชมกัน ด้วยวิธีการเปรียบเทียบให้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ